อ้าวมาตามชุดต่องวดพ่อเซียนฟ้าปิ้นนะพี่น้องเนาะ
เอาชุดนี้ไปก่อนเนาะ
ครับผม
เอาชุดทดสอบไปก่อนเอาชุดทดลองไปก่อน
เอางวดที่ผ่านมาก็มีเด้อพ่อ
โอ้ยเนาะไอ้เฮ็ดมันครบบ่ครึ่งงวดมันหันเครื่องไข่เนี่ย
งวดว่าหันก็มีเด้อล่ะก็ 778
นี่แล้วเนาะ88877น่ะ
877 788
โตมันเลยตัวนั้นน่ะให้กาแดงไว้หุ่นตัวนั้น
หั่นเดียว
กาสีส้มไว้แดงจึงคืนอยู่
เกือบเป็นแตก3ตัวตัวน่ะ
เขาบ่จับหกซื่อๆเขาจับแค่นั้น
นั่นเดียว เกือบแตก 3ตัว
แต่มีจังว่าก็เลขมันก็บ่ดังดอกแต่หันตัวมันดังมันหันบ่ออกแค่นั้น
นั่นเดียว
เออ ถ้าสิว่าจังไหนเด้อแอดมินเด้อบัดตอนนี้
ครับ
เอา ไป
ฮะ
เอาจับผมสิจับให้เด้อ
<laughs>
โอ้ยเนาะเฮ็ดบ่แล้วนี่แต่มันบ่เป็นตะปล่อยได้เฮ็ดบ่แล้วนี่
จับจุดเลยล่ะพ่อเอ้ยมันมีเวลาผัด เห็นว่าว่าหันบ่โทรหาเพราะว่า
เอาจุด วะ
งวดนี้ก็ได้
บ่แม่นถูกแล้ว ถูกต้องเลยคือหมู่บางอย่างถูกต้องเลยเพราะมันเฮ็ดเต็มสูตรแล้วนี่
งวดนี้ก็ได้ฟ้าวก้อนหมู่เลยแล้วจวดเลย
โอ้ยมันสักโอ้มันมีเลข3ตัว4 694เด้อ
อะ
694
โอ้
694
694เป็นตัวย่างบ่พ่อ
นี่คือเลข3ตัวสิดึงเด้อบัดสิดึงออกมาให้
โอ้เดี๋ยวครับผมสะ
694 694
เอาพี่น้องเนาะชุด ทดสอบทดลองก็ไม่รู้ละ
แต่มันเนาะ
ปล่อยไปก่อนเลย
นี่ละแต่มันละแต่หันแบบว่ามันยังเหลืออีกอยู่3สูตรสิเฮ็ดมาประทบกันเบิ่งว่ามันสิ
มวนกันเลย
คือเก่าบ่หั่นน่ะ เอาจังมาเถอะเดี๋ยวคลิปที่2จะเอาไหม คลิปที่2จะเอาประกบมาอีกรอบนึง วันนี้ก็คือ69
แล้วมันมี694
แม่นครับ694
มี6มี9มี4ครับ
บาทนี้สิดึง2ตัวเด้อ
ครับ
69
69
64
64
94
94
มี3คู่
ครับ
อีก3คู่รออีกคลิปที่2
โอ้ เอาน้อยๆแค่นๆนี่บอกพอ
หรือเสียไปอีกนะ
เฮ้ยมันมีแต่ไหนอีก
เจ็ดมันก็ให้เต็มมันก็เต็มนี่ขาดอีก3สูตรไหม มันก็สิมาส้น3ตัวนี้
โอ้
อันมันต้น3ตัวนี้มันจะซื้องวด8877มันถือมาส้นได้สั้นขัดส้นแนวนั้นมันก็จะได้877
โอ้
คืองวดตั้งหันละมันสิได้แบบนี้แต่ตัวนี้บ่ว่าได้ฮู้ว่ามันสิส้นตัวใดได้อีก3สูตรที่มาส้นสั่งมีอีก3สูตรนั้นมาส้น4
อ่ะ
3ตัวนี้ก็แสดงว่าโอเคเลย
ตั้งเลยเป็นบ่
แม่นครับ
อืม
แต่เอาสูตรนี้ไปก่อนกับว่าเป็นหยังดอกแต่ก็ เดี๋ยวนี้คือตอนนี้เพิ่นยืนไว้แล้วอีก3สูตรเดี๋ยวมาประกบคือว่ามันสิส้นกันเบิดทั้ง3ตัวบ่ซั่นนะ
โอ้มันคือตรงกันบ่ที่พ่อ
แม่นครับมันสิตรงกันบ่เนาะ
อ
อันืนี้เป็นตัวกลับกันก็โอเคเลยผ่าน
ม อ้าวเอาแต่ซ้ำตัวเดียวกันนี่พ่อนี่เนาะ64 94
แม่นอยู่แต่ ผมคำนวณผมกำลังเฮ็ดได้แค่ ไปได้6สูตรยังอยู่3สูตร
โอ้
นี่เป็นสูตร
หลายสุด
ไปได้6 แล้วยังอยู่3บัดนี้ตัวนี้มันก็สิเดี๋ยวอีก3สูตรจะมาประกบเลข3ตัวนี่ล่ะ
ว่าโต
แต่มันสิตรงกันบ่กันมันมาตรงกันเลขคือกันแค่3ตัวนี่ก็ ฟันธงเลย
เออ อืม
แต่ผมตัววงกลมให้ก่อน
เฮ้ย
วงกลมให้ก่อน
อ้าวพี่น้องเอ้ย
วงกลมให้ก่อนคืออัน ตัวสำคัญมันคือเป็นเลข64เด้อพี่น้อง
64
แม่น
อืม
ตัวร่องคือ94
ก็ตัวเดียวกันแล้วพอเนาะ
ก็นั่นน่ะมันอยู่ในกลุ่มนี้694
อ่า
อันสิเอาไปเรื่อยมันก็เอาไปได้อยู่อันปานแต่ผมบ่ได้มั่นใจ
เออบ่เป็นหยังครับผมเอาก็
แต่ผมก็วางไว้แล้วล่ะ
อืม
มี7มี9มี8
อ่ะรักเลย
นี่ตัวนี้ตัวละนี่ละซุ่มนี่ละสิมาประกบ4คน3ตัวเลยจะมาประกบ694นะ
อืม ครับ
แต่มัน ยังอยู่3สูตรแต่มันว่าตรงกันกับโอเคเลย
อ๋อฟันขาดเลย
แต่ ว่างเหตุผลคือ798
อืม
แต่ว่า798เขียนได้
มา มาจะใส่ครับ
สูตรที่มันเหลืออยู่3สูตรนั่นแหละผมกำลังเฮ็ดได้สูตรหนึ่ง เหลืออีก2ก็ต้องสิเข้าครบ3
<laughs>
เอ้ยอย่างนี้มาเขียวเลยเนี่ยหัว
เออเขียวได้แล้ว
ผมนึกไปว่าเป็นเหมือนอื่น
ต่องวดได้แล้ว
เป็นสั่งโป้มาว่าท่าน
อ่า
มาเพิ่นมาก่อนเอาสี่เด้อต่อไปนี่เด้อหลังจากออกมือเรียกออกแล้วนับไปอีก5
เออ ว่างเลย
มื้อจังเอามาเอา
ว่า
ขึ้นนี่ก็ว่าขึ้นจนฮอดปีหนึ่งจังแล้วสูตร3ไอ้นั่น6สูตรนั่น
เออ อืม อืม
มาแล้วนี่ก็สิเฮ็ดไปอีกคู่เดียวประมาณ5 ทุ่มที่จะสิแล้ว
โอ้
โอ้ยมันใส่เวลาบวกลบคูณหารเนี่ยครับมันบ่แม่นมีแต่บวกครับมีลบนำมีคูณนำ
โอ
ก็มันสิ
้ มันหลายอย่างอยู่ดิ
ก็มันสิ บานนี้ก็บ่มันเลขน้อยสูตรบ่มันเลขน้อยโตแล้วเลขหมื่นโต
โอ้
เลขหมื่นโตให้เหลืออยู่ตัวเดียวไหม
ห่วย
เลขหมื่นโตให้เหลืออยู่ตัวเดียวแต่ละจุดแต่ละจุด
ครับ นะ
ไล่ลงมาให้เหลืออยู่ตัวเดียวขอรอแล้วก็จะเอามาประกบกัน
โอ้
ตอนนี้ผมก็ไล่มาให้ไว้ได้ออกมาได้ละสูตรหนึ่งน่ะมันจึงได้มา
อืม
ไอ้ ตัวสุดท้ายก็คือ798นั่นน่ะ798
อืม
ตอนผมก็สิจับด้วยบัดเด้อ79
อ่ะ
79
79
78
อะไรก็พอ
78เขียนกลุ่มนี้อีก
79
79 78
78
98
98
เนี่ยเพราะว่ามันจะติดเลขเก่ามาตัวหนึ่งเลขที่มันออกมาแล้วคือ78
อ่ะ
มันจะเป็นจังซั่น
ครับ
ที่เฮ็ดไป3จุดนี่แหละครับเขียนไว้คือว่า ตัวแรกก็คือ694ก็เขียนเลข2ตัวมันเรียงมาทั้งใต้
อ่ะ
798ก็เขียน2ตัวมันเรียงมาทั้งใต้ มันจะเป็น 2กลุ่มเด้อเดี๋ยวมิ่น
อืม ครับ
มันจะเป็น2กลุ่ม จังว่า รอบมือสุดท้ายว่ากลุ่มสุดท้ายนี่มันสิมาส้นกันบ่
ครับผม
มันมาส้นกันก็
นวล
สิต้องเต็มร้อยเลย
อืม
แต่3ตัวผมว่างไว้นี่ถือเบิดได้เลย ถือเบิดได้เลยนะ
นัดตัวได้ ฮะ
เขาครบสตรีมเลยครับ
ที่
694 798เนี่ยเขาครบสตรีมแล้วแต่รอแต่ว่าตัวประกบตัวส้นมากันบอกง่ายๆซะตัวส้นกัน
อืมครับผม
เหลืออยู่3สูตรสิมาส้นกันมันสิส้น7หรือส้น9หรือส้น8จังซี่
อื ม
แต่ยังว่าเลขแต่ละสูตรสูตรละหมื่นตัวให้เหลืออยู่ตัวเดียวหลัก7 นี่หมื่นตัว
อ่าตัว ครับ
หลัก9หมื่นตัวหลัก8หมื่นตัว บวกมาแล้วลบมาแล้วคูณออกมาแล้วเหลืออยู่ตัวเดียว
อืม อืม ครับ
อุ้ยยากด้วยใช่ไหมว่ายากยากแค่นี้
โอ้ยากอยู่พอคาดว่าสันเนาะ
ยากอันผู้ใด
คาดว่าเด็ก
อยากได้นั่นมันต้องมาเฮียนด้วยตัวเองมันถึงได้
อืม
สอนวิธีเฮ็ดพร้อม
อ่ะ
ตัวตัดตัวว่าตัดออก
อืม
แล้วชุดแรกตัดไปแล้วเรียบร้อยนะตัดให้แล้วเรียบร้อยชุดแรก
ครับ
เป็น694นั่นตัดออกมาแล้วตัดออกมาแล้วบัดนี้มันเดี๋ยวว่าตัดตัวรับออกทิมแล้วนะ
อ่า ครับ
ตัดตัวรับออกทิมแล้วเหลือแต่ตัวแท้มันน่ะ
อ่า
จะกลับเอาเองเด้อพี่น้องเอ้ยผมบ่ได้กลับให้ดิ
อ่า
ยักไปเรียกกลับมาเด้อ
อ่า
กลับเอาเองมันเป็นไง
อ่า ว่ามันแบบมันกับซับตัวเดียวกันแล้วพอ64 94อืม
ก็ต้องว่า
อืม
ไอ้ มากับมาไว้ผู้ก็เป็นมาอื่นพอดีเลยครบสูตรเลยครับ
เออ
โอ้ยจะเป็นคน
เออ
แต่นั่นเป็นแนมทางก็ได้โอ้ยจะเฝ้าตัวมาเลยว่าอยู่แต่ว่าไม่เห็นกัน
เออ
จะเฝ้าตัวมาแล้วเป็นยังออกมาจะมาอัน
เออ
จะมากินน้ำเอา
เออ
โอ้ยมาบังนาฬิกามาบังโทรศัพท์บุ๋ยโทรมาอย่างไรอยู่นอกบ้าน
เออ
เดี๋ยวเอา น่าจะเอาไปมันต้องเสียเวลา
ครับ
มันเนี่ยมาแล้วก็คือโอเคแล้ว
กับวงกลม
3 ตัววงกลมคือ798เด้อ
นะ
3ตัว
สามตัว
แม่นเป็นเลขเป็นเลขสเต็ป798
798
แม่น เป็นเลขสเต็ปไปเลย
798
อาจจะว่าง789มันก็คือโพดนะ
เอามันก็ตัวเก่า
เออมันก็ตัวเดียวนั่นล่ะแต่วงกลมเห็นเป็นแน่คาดสีสมเลยตอนนี้
โอ้
ตัวแรกอะคาดสีเขียวอ่อน นี่แค่นี้ แต่สองตัวกลับเอาเอง
ครับผม
เขียนแอดมินกับเขียนคือทั้งผมบอกนั่นละไอ้ชุดแรกก็เขียนสองตัวไว้สามคู่ชุดสองเขียนสองตัวไว้สามคู่ทั้งใต้กันหั่นละ
ครับ
อยู่ในนี่มีบนมีล่างพร้อมด้วยพี่น้อง
โอ้บนล่าง
แม่นครับอยู่ในกลุ่มละสามคู่นี่มีบนล่างนำอยู่ในนี่ละ บ่ไปใส่แต่อยู่ในนี่อยู่ในกลุ่มนี่ละมีสองกลุ่ม แต่ตัวเน้นๆกับตัวคนคาดสีส้มนะพี่น้อง
โอ้สามตัว
แต่ว่าสิเอาสีแดงมาทับมันสีแนมบ่เห็นตัวหนังสือ มันจะเอาสีส้มมาทับ กันเป็นขีดซ้ำๆมันก็สีแดงเองหรอกครับ เลขนี้ ตัวที่ผมคาดสีแดงไว้สีส้มไว้นี่ตัวเด่นเด้อพี่น้อง ตัวเด่นแห้งเลยนี่สุดนี่
โอ้
ชุดเด่นเลยครับนี่ชุดเด่นนะ
เด่นมาก
798นี่ชุดเด่น เป็นที่สุดแล้วก็มาแห้งพอ
โอ้
เหลืออยู่สามสูตรจะมาประกบ จะมาเบิ่งงานตัวใดสีส้นเขา
ครับ
ลูกนี่ส้นแล้วออกเลยครับส้นแล้วบ่ออกเลยมันส้นแล้วบ่ออกเลยส้นแล้วออก
ส้นเราออก
แม่นครับส้นแล้วก็ออก
โอ้
อันบ่ส้นเนี่ยบ่มาได้ดิ
โอ้
เห็นมาสูตรเมื่อนั้นให้ไปนั่น
ครับ
298
มา
877ตัวมันส้นเงี้ยคือ877ผมมันบ่เปิดปากซื่อๆว่าเลขมันส้นตัวนั้น
โอ้ครับผม
ผมก็เลยกำชับว่าให้กาสีสมซื่อ
โอ้
ๆนั่นล่ะตัวนั้นล่ะบางตัวนี้ผมบอกแล้วว่ากาสีสม
ครับผม
ก็คือ798ตัวกาสีสม
พี่น้องเข่งเข่ง
ตัวมูนั่นเป็นสีเขียวธรรมดา
ครับผมแขนครับผม
แต่มันก็ไปออกไปเบิดสุทั้งเหรอวะ
<laughs>
มันออกไปเบิดสุแบบแล้วครับ
เอา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียดายเสียผมว่าได้ย้ำให้ซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ยคิดไปดิแต่ว่าเลขเก่าเด้อเลขเก่าสิอวยหัวเด้อ
อืม
ผมบอกอยู่
อ่า
93ระวัง63เด้อเพิ่นก็เพิ่นก็สิว่าได้
โอ้